อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัมมาบะดุ ขอความสันติสุขความจำเริญความปรารถนาดีตลอดจนการเอ็นดูเมตตาปราณี จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่าน เจ้าภาพนะครับ ฝั่งเจ้าสาวท่าน ณรงค์สิงคาละ ภรรยาและครอบครัวของท่าน และยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ ญาติ ของฝ่ายเจ้าบ่าว ต่อจากนี้ไปนะครับเป็นช่วงเวลา ในการทำพิธี สมรสนิกะห์ ตามหลักการของอิสลาม ซึ่งเป็นวิธีการที่ มีความเรียบง่าย นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการนิกะห์การสมรสในหลักการของอิสลาม ผมให้เจ้าบ่าวนะครับได้ กล่าวคำปฏิญาณตน ให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้เป็นสักขีพยานไปพร้อมๆกันว่าเจ้าบ่าวนั้น ได้ ศึกษาเรียนรู้อิสลามก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการแต่งงานนะขอให้เจ้าบ่าวกล่าวคำปฏิญาณตน พร้อมด้วยความหมายนะครับ
อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุลลอฮ์ ข้าขอปฏิญาณตนว่า แท้จริงแล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้ เว้นแต่อัลเลาะห์ และข้าขอ ปฏิญาณตนว่าท่านนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของอัลเลาะห์
กล่าวคำขออภัยโทษได้ไหมอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ได้ไหม อะไรแค่นี้นะอัลฮัมดุลิลละห์ จากนี้ไปนะครับให้ท่าน พ่อตา วาเกลมอบหมาย ให้ผมทำการนิกะห์ลูกสาวของท่านด้วย ส่งไปครับ เดี๋ยวไม่ต้องวาเกลแล้วนะครับเข้าพิธีอ่านคุตบะห์นิกะห์เลย
ครับ ผม พ่อของเจ้าสาวก็ขอมอบให้อิหมัมอามา ทำการนิกะห์ลูกของข้าพเจ้า
ลูกสาวชื่ออะไรครับ
ลูกสาวชื่อ จูเวรี
สุไวดี
จูเวรี
ครับมอบให้ผมทำการนิกะห์
ครับให้ มอบให้โต๊ะอิหมัมอามาเป็นผู้ทำการนิกะห์ในวันนี้ครับ
ครับ ครับครับ ครับหลังจากนี้ก็เป็นการอ่านคุตบะห์นิกะห์ก็คือการแนะแนวคู่บ่าวสาว ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการแต่งงานนะครับ เป็นตัวบทภาษาอาหรับ หลังจากอ่านภาษาอาหรับแล้วผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยเล็กน้อย พอสังเกต นะครับนี่คือขั้นตอน หลังจากนั้นก็ ให้ ทาง พ่อเจ้าสาว และพยาน เข้าไปหาเจ้าสาวนะครับว่าขัดข้องอะไรบ้างไหมยินยอมในการแต่งงานไหมนะครับแล้วก็ทำการพิธีนิกะห์หลังจากนั้นก็ให้ครู อับดุลซักนะครับโดอาเพื่อให้เกิดความสิริมงคล ในพิธีการนิกะห์ในวันนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาฮินะฮ์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอะมาลินา มันยะฮดิลลาฮูฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมันยุดลิลฮูฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัรซะละฮุลลอฮุบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซฮิเราะฮูอะลัดดีนิกุลลิฮิวะลาคะริฮัลมุชริกูน วะบะดุฟะอินนัลลอฮะตะอาลา อะฮัลลันนิกาห์ วะนะดะบะอิลัยฮิวะฮัรรมัสซิฟาห์ วะเอาอะดะอะลัยฮิ วะกาลตะอาลา วะลาตักรบุซซินาอินนะฮูกานะฟาฮิชะตัน วะซาอะซะบีลา วะกาลตะอาลา ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน วะกาลตะอาลา ยาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมมินนัฟซิวาฮิดะฮ์ วะคอละกะมินฮาซาวญะฮาวะบัษมินฮุมาริญาลันกะซีรันวะนิซาอะ วัตตะกุลลอฮะลลซีตะซาอะลู به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني. وقال: أيما شاب تزوج حج شيطانه قائلا يا ويلاه أسم مني. وقال عليه الصلاة والسلام: ركعتان من المتزوج أفضل من سبعين ركعة من العزب. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا ولا تطلقوا فإن الله لا يحب الزواق ولا الزواقات. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا النساء فإنهن يأتين بالمال. صدق الله العظيم ورسوله الكريم. อัลฮัมดุลิลละห์ ที่ผ่านไปนั้นก็คือการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และคำสอนของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นสุนนะห์ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการแต่งงานในหลักการของอิสลาม เป็นสุนนะห์ก็คือเป็นแบบฉบับของท่านศาสดาก่อนที่จะทำการแต่งงาน เนื้อหาของคุตบะห์นิกะห์ก็คือการแนะแนวนะครับแนะแนวเจ้าบ่าว เจ้าสาว เพื่อใช้ชีวิตคู่ตามหลักการครรลองของอิสลาม ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนบีได้บอกไว้ว่า จงทำให้ง่ายนะครับจงทำให้ง่าย กับการแต่งงานกับการสมรสนะครับทำให้มันเรียบง่าย อย่าให้เป็นอุปสรรคกับเจ้าบ่าวอย่าให้เป็นอุปสรรคกับเจ้าสาวนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงสอนเอาไว้ ดังนั้นวันนี้เราได้เข้ารับอิสลามอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ใช่ไหมครับรับอิสลามที่ไหนครับ
ที่คณะกรรมการ
รับอิสลามที่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตวันนี้เราเป็นมุสลิม นะครับนับถือศาสนาอิสลาม เขาเรียกว่ามุอัลลัฟผู้ที่มีความเลื่อมใสนะครับเข้าสู่รั้วอันอิสลามแล้วในวันนี้ เมื่อเราเข้าสู่อันอิสลามแล้วสิ่งที่จะต้องปรับเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนในเรื่องของความเป็นอยู่ จะต้องเป็นแบบอิสลามไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย นะครับ เปลี่ยนในเรื่องของพิธีกรรมหลักความเชื่อ ต้องเปลี่ยน นะครับโดยที่เราไม่ไป ด้อยค่าศาสนาเก่าของเรา แต่วันนี้ เราจากศาสนาพุทธเข้าสู่ศาสนาอิสลาม เพราะความเลื่อมใสในอิสลาม อิหมัมได้มีโอกาสอบรมคู่บ่าวสาวมาเยอะมากโดยเฉพาะคู่บ่าวสาวที่ เลื่อมใสในศาสนาอิสลาม นะครับ การที่เราเข้าสู่ศาสนาอิสลามนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่จะให้อิสลามนั้นเข้าสู่ในการดำเนินชีวิตของเรานั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลย แต่มันก็ไม่เกินความสามารถ ในการที่จะศึกษาเรียนรู้ นะครับ ดังนั้น พี่น้องต่างศาสนิกที่เข้าสู่ศาสนาอิสลามบางทีอาจจะมีความกังวลว่าลูกชายของเราลูกสาวของเรานั้น เข้าอิสลามแล้วจะมีอุปสรรค ในเรื่องของสายสัมพันธ์หรือไม่ นะครับก็ขอเรียนณที่นี้เลยว่า ความเป็นสายสัมพันธ์ความเป็นสายเลือดความเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่นั้น ยังคงอยู่ในสถานะเดิม นะครับเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแค่เพียงศาสนาเปลี่ยนในเรื่องของพิธีกรรม นะครับเปลี่ยนในเรื่องของการบริโภคการกินการดื่มนะครับต้องอยู่ในหลักการครรลองของอิสลามพ่อแม่ป่วยพ่อแม่ไม่สบาย อิสลามส่งเสริมให้ดูแล นะครับถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนศาสนาไปแล้วก็ตาม นะครับนี่คือบอกพ่อแม่ให้สบายใจวันนี้ ลูกไม่ได้เปลี่ยน ความรักที่มีต่อพ่อแม่ นะครับลูกไม่ได้เปลี่ยนสายสัมพันธ์ระหว่างลูกกับพ่อแม่ลูกแค่เปลี่ยนศาสนาเท่านั้น นะครับดังนั้นการเข้าอิสลามนะครับ จะให้อยู่ในศาสนาอิสลามอย่างยาวนานนั้น จุดเริ่มต้นส่วนมากการเข้ารับอิสลามก็คือการแต่งงาน อยากจะให้ศึกษาอิสลามต่อไปอย่าหยุดแค่เพียงเท่านี้ นะครับเพื่อจะให้ความ รักในอิสลามเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ดังนั้นหากมีคนคนหนึ่งเข้ารับอิสลามแค่เพียงจุดประสงค์หนึ่งจุดประสงค์ใด บางทีวันหนึ่งอาจจะถอยห่างจากอิสลามก็ได้แต่วันนี้ถ้าหากว่าเราเข้าอิสลามเพราะอะไร I love Islam ฉันรักอิสลาม ฉันเข้าอิสลามเพราะฉันรักอิสลาม รักในศาสนาอิสลาม นะครับ มีสำนวนภาษาอังกฤษอยู่สำนวนหนึ่งบอกว่า love me love my dog ถ้าคุณรักฉันคุณต้องรักน้องหมาของฉันด้วย แต่วันนี้ love me love my Islam ถ้าคุณรักฉันคุณต้องรักอิสลามของฉันด้วย รักศาสนาของฉันด้วย ไม่ใช่รักเฉพาะตัวฉันอย่างเดียว นะครับนี่คือความรักที่มีต่อศาสนาอิสลาม อินชาอัลลอฮ์นะครับขอให้เราศึกษาต่อเราอยู่ใกล้กับครูบาอาจารย์นะครับอยู่ใกล้กับบรรดาอิหมัมนะครับ อาจารย์อับดุลรอซักก็ได้ทำการสอนเรานะต้องมีการเรียนรู้ในอิสลามต่อไปนะครับเพื่อจะทำให้อิสลามนั้นมีความสมบูรณ์ในการดำเนินชีวิตของเรา นี่คือส่วนหนึ่งของคุตบะห์นะครับที่ได้นำเสนอก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการแต่งงาน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้ได้สอนพวกเราว่าอันนิกาฮูซุนนะตีการแต่งงานนั้นคือแบบฉบับของฉัน การที่เรามีการแต่งงาน นะครับคือการให้เกียรติซึ่งกันและกัน สังคมปัจจุบันนี้ แอบกันอยู่ด้วยกันมีเยอะแยะ แต่วันนี้เรารักผู้หญิงคนหนึ่ง เรายอมแม้กระทั่งเข้าสู่ศาสนาที่ผู้หญิงที่เรารักนับถือแสดงว่าเราให้เกียรติซึ่งกันและกัน วันนี้ญาติพี่น้องของเจ้าบ่าวก็มา ญาติพี่น้องของฝั่งเจ้าสาวก็มาเพื่อเป็นสักขีพยานว่า รักไม่มีพรมแดน นะครับไม่มีอะไรมาขวางกั้นความรักทั้งนั้น นะครับนี่คือความรักที่แน่วแน่ความรักที่มีความจริงใจนะครับการแต่งงานคือแบบฉบับของฉันผู้ใดก็ตามที่รักกันแล้วไม่แต่งงานคนคนนั้นมิใช่พวกของฉัน นี่คือคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างยาวนานนั้นเป็นการพิสูจน์รักแท้ อิสลามเตือนว่า อินนัลลอฮะลายุฮิบบุสซาวากีนวะลัสซาวากอต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้านั้น ไม่รัก หรือพระองค์ไม่ชอบ บรรดาชายหญิงที่ แต่งงานกันเพื่อลิ้มรส บรรดาหญิงชายที่แต่งงานกันเพื่อลิ้มรสชาติซึ่งกันและกัน เป็นสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าไม่รักไม่ชอบมากๆดังนั้นการที่เราจะพิสูจน์ตัวเองว่า เราไม่ได้เป็นคนประเภทนั้นก็คือการจะต้องให้รักของเรานั้นยั่งยืนนาน นะครับความรักเหนือความรักคือการให้อภัย นะครับเราจะต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน ตอนเป็นแฟน ยังศึกษากันไม่ครบถ้วนกระบวนความ พอแต่งงานมาอยู่ด้วยกันปั๊บจะได้รู้จักนิสัยที่แท้จริงของกันและกันดังนั้นยิ่งใหญ่กว่าความรักก็คือการให้อภัย นะครับท้ายของคุตบะห์ในวันนี้ อิหมัมนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน พ่อตา ของน้องนะครับให้มาทำหน้าที่นิกะห์และให้โอวาทเล็กน้อยก่อนเข้าพิธีการแต่งงานอยากจะอวยพร ให้บ่าวสาวทั้งสองเมื่อสองดวงใจบ่มรักจนสุขปลั่ง พร้อมพลังสร้างครอบครัวในวันนี้ จงจับมือร่วมสุขทุกชั่วชีวี นับจากนี้ให้ก้าวเดินเคียงข้างกันนะครับคุตบะห์วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้วะบิลลาฮิตอฟีก วัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับเจ้าสาว เจ้าสาว เจ้าบ่าวนั่งนี่เลยครับเดี๋ยวเจ้าบ่าวไม่ต้องไปนะเจ้าบ่าว ลอง ครับ
ค่ะ ก็คือจะให้คุณพ่อเจ้าสาวไปรับเจ้าสาวมา
เปล่าครับให้ให้ถามอนุญาตเจ้าสาว
เอาไปถามอนุญาตแต่ยังอ๋อไปถามยังไม่ได้ยังยังไม่ได้นำมาก่อนอ่า
ถามนิดหนึ่ง อ่า กาก็อยากอะไรใช่ พยานทุกคนอยู่นะ
พยาน
ไปไปไป
ท่านอิหม่ามฮามิดก็ได้นะคะ
เจ้าบ่าวรับนิกะห์ฝึกได้ไหม ลองลองรับให้ ครับเข้าสู่ช่วงพิธีการ นิกะห์ แต่งงานสมรสในหลักการอิสลามไม่มีอะไรมากครับมีคำเสนอจากผมว่า จะรับผู้หญิงคนนี้ไปดูแลตลอดชีวิตหรือไม่ประมาณนั้นนะครับเขาก็บอกว่าผมรับ ก็คือจบนะครับ ต้องมีพยานสองคนนะครับพยานทั้งสองก็คือท่าน อิหมัมมีนะครับกับอดีตอิหมัมกชาตินะครับเป็นพยาน ทั้งสองท่านนะครับ ผมจะกล่าวแล้วก็ให้เจ้าบ่าวตอบนะครับเสนอเจ้าบ่าวสนองนะ เจ้าบ่าวจะซ้อมคนละเที่ยวไหมครับไม่ต้องซ้อมนะซ้อมมาทั้งคืนแล้วเมื่อคืน ขอบตาดำอยู่ไม่ได้นอนเลย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أزوجك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ตักวา
ครับ
ตักวา
ครับ
ผมทำการนิกะห์ตักวากับจุวัยนี ลูกสาวของอาราชัน ซึ่งพ่อของเธอนั้น ได้มอบหมายวาเกนให้ผมทำการนิกะห์ พร้อมด้วยมะฮัรทองสองบาทเงินห้าหมื่นบาท
ข้าพเจ้ารับนิกะห์นางสาวจุวัยรีด้วยสินสอดที่ตกลงกันไว้ดังกล่าว
ทำดีละพยานว่าไงครับ โอเคไหม พยานโอเคนะชัดเจนอ่า ตัวสักดูอานะครับดูอาดูอาดูอาให้มันดูอา
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. نرجو رحمتك برحمتك نستغيث. بارك الله لكم، بارك الله لكما. اللهم ألف بينهما كما ألف آدم وحواء. اللهم ألف بينهما كما ألف بين محمد صلى الله عليه وسلم في زواجه أزواجه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أمرنا، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أمرنا، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا دعاءنا وأعمالنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا.
بارك الله لك وبارك عليك.